โอ้ ผู้ชมคะ เนี่ยจะได้กินแล้วนะจ๊ะ ได้กินแล้วจ้า นี่นะคะผู้ชม ขนมจีนเจียงฮายนะเจ้า น้ำเงี้ยวเจียงฮายนะเจ้า นี่ค่ะ น้ำเงี้ยวเจียงฮาย น้ำเงี้ยวเจียงฮาย น้ำเงี้ยวเจียงฮายมาทำที่ลำพูน ใส่เติมสีแต่งสีหน่อยสิ
แบ่งแล้ว แบ่งเท่ากัน
ไม่นะ ก็ไม่เอามา
นี่น้ำเงี้ยวเจียงฮายเหรอ ทำที่ลำพูนนี่นะ
ใช่
ถ่ายรูปก่อน
มือยกก็ไม่ขึ้น มือยกแทบไม่ขึ้น เนี่ย ถ้าถ่ายตอนนี้แหละ สวยงาม นี่นะคะ
นี่ไม่ได้ทำขายด้วยใช่ไหม ถ่ายรูป
ไม่อะ เพราะว่าไม่รู้ว่า เพราะว่าเรายังไม่มี เดี๋ยวก็ต้องไปซื้ออันนั้นก่อนนะ ถึงจะมีได้ ใส่อันผักดอง ภาพนิ่งถ่ายตรงนั้นแล้วก็มาถ่ายตรงนี้แหละ นี่นะคะผู้ชม โอ้ย อะไรจะสวยงามขนาดนี้ ผู้ชมคะ นี่นะคะ นะคะ อันนี้ของแม่กิน กินกับแคบหมูค่ะ กินแต่แคบหมู นี่นะคะผู้ชม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ลูกจะใส่มะนาวไหมใส่มะนาว
ทำไมน้องหน้าม้าเหมือนลิลิน
ฮะ
หน้าม้าเหมือนลิลิน
ไอ้พวกนั้นมันพูดกันเนาะบอกว่าลิลินมันเหมือนใครวะหน้าเหมือนใครวะ
รอ
หน้าเหมือนมาม่า
รอหน้าลิลินมาเทียบกับม้า
เขาก็บอก
ใช่เลยมันเป็น
เขาก็บอกว่าหน้าลิลินเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนใคร
ใช่
ที่ไหนได้ แล้วคนที่เหมือนมาม่าที่สุดก็คือใครอันเหมือนมาม่าด้วยคือใครรู้ไหมลูกแม่ปลาคนโตนะ
นี่ตรงนี้เหรอ
หนุ่ยนะ ไอ้หนุ่ยนะไอ้หนุ่ยได้หน่อยไอ้หน่อย
นุ้ย
หนุ่ยเนี่ยไอ้คนเนี่ยคนที่มาบ้านเราอ่ะ
พี่หน่อยเหรอ
ไอ้หน่อย ไอ้หน่อย หน้ามาม่ากับหน้าแม่ปลาอยู่จะคล้ายๆกันเห็นไหม ผู้ชม แคบหมูนะคะกินขนมจีนน้ำเงี้ยว ขนมจีนเจียงฮายเจ้า อร่อย นี่นะคะผู้ชม ร้อน
ต้องถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
ก็มันไม่ถึง8 นาทีไง เอาก็ทำแล้วก็กินกินแล้วก็ ต้องถ่ายให้มันจบนะ นี่นะคะผู้ชม
ถ่ายน้ำเงี้ยวเจต้องมีขนมจีนได้ไหม
ก็นี่ไงก็ถ่ายอย่างเงี้ย ใช่
ขนมจีนต้องขายแยก ขายเป็นชุดเหรอ
มันต้องขายเป็นชุดนั้นแหละ
ชุดเท่าไหร่
นั่นแหละ เท่าเดิมมาแหละ
50เหรอ
50ไป
ไม่ดัน วิ่งไล่รถคุณวุ่น
50อ่ะ60อ่ะ
60ดีกว่า หลายอย่าง
อร่อยไหม ไม่ต้องปรุงเลย
อืม
พอดีเลย นะ
อืม
เหมือนทรายทำไหม
ไม่เหมือนคนละรสชาติ
เออรสชาติแบบไหน
ต้องใส่ อีกแบบหนึ่ง ของม้าดูเป็นเงี้ยว เงี้ยวจริงของน้องทรายมันเหมือนกับว่ามันเข้มข้นนะ
ยังไงอ่ะ แห้งเหรอทำแห้งเหรอ
เออแห้งแห้งทำแบบกรุบกรุบ
ทำกุกกิกเหรอ
ใช่ทำแบบข้นๆเนี่ยอย่างนั้นก็อร่อย
อืม
อร่อยคนละแบบแต่ว่าถ้าเป็นชาวบ้านกินคืออย่างนี้
อ๋ออันนั้นมันทำไม่ น้องสายมันทำขนมไอ้นั้นหรอกข้าวซอยไอ้นั้นหรอกข้าวซอยเชียงใหม่หรอกใส่กะทิใช่ไหม
อืม
อืม
น้ำเงี้ยว เจ
บอกให้ทรายแล้วอร่อยมากค่ะ
อืม
เนี่ยเลือดหมู แล่ม
อืม อืม
ยังดีที่มันไม่ดำหมด ต้องมาคั่วให้มันดำดำหมด ทำด่วน อย่างรวดเร็ว นานไหมเนี่ย
อืม
น่าถึงชั่วโมง
ก็เลยมั้งถั่วงอก ผักดองขนมจีน ไหลลง
อะไรอ่ะ
ตั้งไม่เรียบร้อยไหลลง
ไหลลงได้ไงล่ะ
อืม
สงสัยหมาม้าตั้งไว้น้ำลื่น ลองอัน
นี่หมูกัน
อืม
อร่อยเลย
อ้าวก็ต้องใส่เนี่ยใส่ตอนที่มันจะจบเนี่ย จะได้เป็นก้อนไม่เละไง
อืม
มาไปทำให้ที่หาดใหญ่นะ
อืมมันหากินยาก
ชมค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ